กฐินสามัคคี ขบวนนี้มาจากบ้านไกล มีจนคละปนกันไป ทุกคนตั้งใจว่าจะมาร่วม
ขอเชิญชวนร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี ประจำปี 2567 ณ วัดพระหอม วัดพระหอม หมู่ที่ 4 ตำบลบ้านกลาง อำเภอเชียรใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราช ในวันอาทิตย์ที่ 27 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 นี้ ร่วมบุญทอดกฐินสามัคคี สำนึกรักบ้านเกิด เพื่อนำปัจจัยไปบูรณะพระอุโบสถและปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุ โดยมีประธานกฐิน คุณแม่สาคร ภพรัตน์ คุณชลัดพร เสาวภา คุณสันติ เสาวภา และคุณสุทธิรา ภพรัตน์ ร่วมเป็นประธานองค์กฐิน และท่านสามารถร่วมบุญผ่านทางธนาคาร ร่วมสร้างกุศลได้ที่ธนาคารออมสิน ชื่อบัญชี บูรณะพระอุโบสถ วัดพระหอม เลขที่บัญชี 020 369 852 965 หรือสามารถติดต่อสอบถามได้ที่พระปลัดผไท เมธิโก เจ้าอาวาส โทรศัพท์ 080 141 4101 หรือที่นายตราชน ทองส่งโสม กรรมการวัด โทร 081 488 7593
กฐินสามัคคี ขบวนนี้มาจากบ้านไกล
อย่าลืมมาร่วมบุญร่วมกุศล ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี ประจำปี 2567 ณ วัดพระหอม วัดพระหอม หมู่ที่ 4 ตำบลบ้านกลาง อำเภอเชียรใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราช ในวันอาทิตย์ที่ 27 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 นี้ ภายในงานท่านจะได้พบกับความสนุกสนานกับขบวนรถแห่ ทีมงานซีวานร ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โปรดอำนวยอวยพรให้ผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลาย ประสบแต่ความสุขความเจริญ โดยทั่วหน้ากันทุกท่านเทอญ
กฐินสามัคคี ขบวนนี้มาจากบ้านไกล มีจนคละปนกันไป ทุกคนตั้งใจว่าจะมาร่วม